อ่ะคราวนี้นะคะเราได้เสามาแล้ว พอเราประกอบกับข้อต่อแล้วเราก็จะได้เสายาวๆมาแท่งหนึ่งบวกกับเราปักตัว top insert ข้างบนหัวนี้แล้ว คราวนี้เราก็ค่อยๆยกขึ้นมาให้มันเป็นแนวตั้งค่ะ ยกขึ้นมา อันนี้ลูกปืนที่เรารอไว้แล้วค่ะ ให้ช่างยึดน็อตไว้แล้วรอไว้ คราวนี้เราต้องให้ช่าง mark เอาลูกดิ่งลงมา mark ให้เป็นตรงกลางด้วย ต้องให้เสาตรงกลางนะคะ อย่าให้เสาเบี้ยว จะเป็น <coughs> เลเซอร์ลูกดิ่งหรือว่าระดับน้ำก็ได้ เสาต้องตรง อันนี้ครูเคยวัดมาแล้วมันก็ตรงตรงอยู่ ครูก็จะ mark ไว้เลย เอาดินสอวงไว้เลย เราพอเราถอดเสาเอาเสาเข้ามาใหม่จะได้ไม่ต้องมานั่งวัดให้มันตรงอีก คราวนี้นะคะ พอเราประกอบมาแล้วเนี่ย เราก็จะ เห็นว่าเสาอ่ะมันยังไม่ชิดถึงลูกปืนอยู่แล้ว คราวนี้เราจะมายืดกันตรงเส้นสีแดงค่ะ เส้นสีแดงคือตรงนี้ อ่าก่อนนะ เส้นสีแดง นี่นะคะ พอเราค่อยๆหมุนเสา เดี๋ยวนะคะ พอเราค่อยๆหมุนเสาขึ้น ดูเส้นสีแดงนะคะ มันจะค่อยๆสูงขึ้น หมุนไปทางขวาคือยืดขึ้น เนี่ยนะคะ พอเราหมุนไปทางขวามือ เสามันจะโดนยืดขึ้น ดูง่ายๆจากเส้นสีแดงที่มันค่อยๆสูงขึ้น เส้นมันจะค่อยๆสูงขึ้น เราหมุนไปทางขวา หมุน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  คราวนี้ตัว top insert อ่ะ มันจะไปเข้า ช่อง ที่ลูกปืนรออยู่แล้วค่ะ ซูมได้ไหม เข้าไปในช่องเลย หมุนไปเรื่อยๆ ความยืดของเสาที่โดนยืดได้นะคะ ประมาณ สิบเซนติเมตรค่ะ อ่ะ อันนี้ขันเสาจนขึ้นไปติดกับลูกปืนเรียบร้อยแล้วค่ะ คราวนี้วิธีการ test นะคะ เราก็ใช้มือสองมือเนี่ย ลองโยกโยกดู ถ้าตรงฐานเนี่ย มันไม่โดนขยื่นขยับขยับ แปลว่ามันแน่นแล้วแหละ เนี่ยค่ะ คราวนี้ถ้าเราหมุนแน่นมาก แน่นเอียดจนเกินไป เสามันจะหมุนให้เราน้อยมาก ลูกปืนมันจะเริ่มฝืด เราต้อง เราต้องหมุนให้มันแน่น แต่ว่าแน่นกำลังดีค่ะ เราเนี่ยเรา test โดยการเนี่ยโยกโยกแล้วโอเคแล้วคราวนี้เรา เดี๋ยวลงมาที่ตรงนี้นะคะ เรามาดูเส้นสีแดงกันอีกทีหนึ่งเราต้องหมุนไปให้เจอเส้นสีแดงเลยค่ะ เห็นช่องตรงนี้ไหมคะ ต้องให้ตรงกับเส้นสีแดง พอแค่นี้เสร็จปุ๊บ เราเอาหกเหลี่ยมขนาดกลาง ที่เขาแถมมาให้ เก็บน็อตอันนี้เข้าไปค่ะ เพราะถ้าตรงเนี้ยไม่ตรงกับเส้นสีแดงน็อตตรงเนี้ยจะไม่เข้าไปในรู แล้วมันจะบาดขาเรา ให้เราใช้หกเหลี่ยม ขันเข้าไปตัวยาวฝั่งยาวขันไปก่อน แล้วก็ double lock ด้วยฝั่งสั้น ขันขึ้น อันนี้ก็ล็อกเพื่อไม่ให้เสามันขยื่นขึ้นขยื่นลงทำทั้งสามตัว อันนี้มีสามตัวนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาฝั่งสั้น double lock ครั้งที่สองพอครั้งที่สาม double lock อ่ะเรียบร้อยคราวนี้เสามันยัง fix อยู่ เราก็กลับไปปลดให้เสาหมุนคือข้างล่าง ตัวน็อตข้างล่างสุด ใช้ตัว double lock คลายเสาก่อน คลายเสาหมุนคือ กึ๊บ ขันขัน ทวนเข็มนาฬิกา มันก็จะเป็นเสา พอมัน double lock เสร็จเราก็คลายออกมา ให้มันแค่คารูแค่นี้ค่ะทำทั้งสองฝั่งเหมือนกัน ใช้ฝั่งสั้นปัดลงไปทวนเข็มนาฬิกา แล้วก็ปัดลงเสาหมุนแล้ว อันนี้เราก็มา test เสากัน นะคะ เสาหมุนลื่นดีงามมากเลยค่ะ โอเค จบการรีวิวประกอบเสา X-Pole โดยคุณเส้นค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ